มาดูดอกสวยๆของต้นเอื้องกันค่ะ นี่ก็คือต้นเอื้องดินหรือว่าเอื้องช้างนะคะ ถ้าภาคกลางเขาก็จะเรียกกันว่าเอื้องหมายนาค่ะ ต้นนี้นะคะสวยมากเลยค่ะ สูงประมาณสามเมตรนะคะ อยู่ใกล้ๆต้นยางค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ จะออกดอกนะคะ ประโยชน์ของเอื้องนี้มีมากมายนะคะ นอกจากปลูกประดับเพื่อความสวยงามแล้วนะคะ สามารถนำมาทานได้ค่ะ เป็นลำต้นหรือว่ายอดอ่อนอย่างเงี้ยก็สามารถนำมาทำเป็นอาหารรับประทานได้นะคะ นอกจากนั้นสรรพคุณของเอื้องนี้นะคะ เอื้องช้างหรือเอื้องดินนี้นะคะ ยังนำมาเป็นยาสมุนไพรได้มากมายนะคะ มีสรรพคุณทางยามากมายเลยค่ะ ที่เห็นนิยมนำมาทำกันก็คือนำต้นมาย่างไฟแล้วก็คั้นเอาน้ำนะคะ แก้หูน้ำหนวกอะค่ะ เขานำไปหยอดนะคะ เขาจะบอกว่าได้ผลเร็วค่ะ แล้วก็ มีสรรพคุณทางด้านการรักษาแผลเป็นบวมเป็นหนองเป็นอย่างเงี้ยได้ด้วยค่ะ